One a million 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อว่า TWICE นะครับจากที่เราได้มีการทักทายทุกคนในตอนแรกเนี่ยก็คงจะรู้กันแล้วนะครับว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ป TWICE กัน ในตอนนี้นะครับ TWICE ได้มีการเดินทางไปที่อเมริกาเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมตัวที่จะจัดคอนเสิร์ตที่นั่นนะครับ และในตอนนี้เองเนี่ยก็มีแฟนคลับหรือว่า Once มากมายทั่วโลกเลยนะครับมาเฉลิมฉลองให้กับการเดินทางไปจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ TWICE ด้วยการติดแฮชแท็กใน Twitter ว่า HaveaSafeFlightTWICE นะครับและในแฮชแท็กนี้เนี่ยก็มีเหล่าแฟนคลับ TWICE มากมายเข้ามาอวยพรให้พวกเธอทั้ง 9 คนนั้นเดินทางไปถึงอย่างปลอดภัยนะครับใช่แล้วครับทุกคนทุกคนได้ยินไม่ผิดนะครับแฟนคลับของ TWICE เนี่ยได้มีการมาอวยพรให้สาวๆทั้ง 9 คนเดินทางไปถึงอย่างปลอดภัยนะครับเพราะว่าในการเดินทางครั้งนี้นะครับได้มีการเปิดเผยออกมาจากทางสื่อต่างๆ ที่ได้ไปทำการถ่ายภาพสาวๆที่สนามบินอินชอนนะครับก่อนที่สาวๆเดินทางไปที่อเมริกา และภาพจากสื่อนะก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าในการเดินทางครั้งนี้ TWICE เดินทางไปทั้งหมดเนี่ยครบ 9 คน ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนๆนั้นฮือฮากันมากๆเลยนะครับเพราะว่าในตอนแรกนั้น JYP ได้มีการประกาศออกมาว่า jeongyeon นั้นจะไม่ได้เข้าร่วมการทัวร์คอนเสิร์ตของ TWICE ในครั้งนี้ และ jeongyeon นั้นในตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่จากอาการป่วย แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของเธอให้ดีขึ้นกลับมาสมบูรณ์ 100%ตามเดิมนะครับ ซึ่งในตอนแรกเองแฟนๆเนี่ยก็ได้มีการถอดใจไปแล้วนะครับว่าในการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้จะไม่ได้เห็น jeongyeon เข้ามาร่วมสนุกกับเพื่อนๆร่วมวง และก็ตามกันไปให้กำลังใจ jeongyeon นะครับแต่ว่าหลังๆมานี้ jeongyeon ก็ได้มีการขึ้น V Live นะครับมาพบเจอกับแฟนๆพร้อมกับล่าสุดนี้ jeongyeon นั้นได้ออกมาเปิดเผยถึงสีผมใหม่ของเธอนะครับที่ได้มีการย้อมมาหมาดๆเลย นั่นก็คือสีน้ำเงินฟ้าสวยงามมากๆเลยแฟนๆเนี่ยก็ได้มีการสงสัยกันไปว่าเอ๊ะหนึ่งแล้วนะครับว่าทำไม jeongyeon นั้นถึงเปลี่ยนสีผมในตอนนี้ทั้งๆที่เธอนั้นเนี่ยกำลังรักษาตัว แล้วก็พักฟื้นร่างกายสุขภาพของเธออยู่ และก็เอ๊ะสองนะครับว่าช่วงนี้ทำไม jeongyeon นั้นถึงมาขึ้นไลฟ์แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆกันอย่างสนุกสนานเลย ดูเหมือนว่าร่างกายของเธอนั้นจะดีขึ้น น้ำหนักของเธอนั้นจะลดลงไป รวมไปถึง jeongyeon นั้นก็ดูร่าเริงขึ้นมากๆนะครับแล้วก็สดใสมากๆเหมือน jeongyeon คนเดิมที่วันทุกคนนั้นคุ้นเคยแล้วนะครับและในวันนี้เองก็ได้มีการเปิดเผยออกมาว่า jeongyeon นั้นได้ร่วมเดินทางไปกับสมาชิกคนอื่นๆในวง TWICE จากสนามบินอินชอนไปยังอเมริกาเหนือนะครับแล้วก็สื่อเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยรูปภาพ jeongyeon รวมไปถึงเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยออกมากันครบ 9 คนเลย ซึ่งก็ทำให้แฟนๆนั้นดีใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ออกมาพูดถึงการกลับมาครั้งนี้ของ jeongyeon กันอย่างมากมายเลยทีเดียว บางคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าดีใจมากๆที่จะได้เห็น jeongyeon ในการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้พูดเอาไว้ว่าฉันนับไม่ผิดใช่ไหม TWICE เดินทางครั้งนี้ครบ 9 คน ตอนแรกฉันงงมากๆว่าฉันนับผิดหรือเปล่าเลยพยายามนับใหม่ 2-3 รอบ แต่ก็นับได้ 9 คน ดีใจจังที่ได้เห็น jeongyeon กลับมาอีกครั้ง อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้พูดถึง jeongyeon เอาไว้ว่าฉันดีใจมากๆที่เธอนั้นกลับมาร่วมคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆอีกครั้ง หวังว่าจะได้เห็นเธอสนุกสนานกับเพื่อนๆบนคอนเสิร์ตนะ jeongyeon และยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกเอาไว้ว่านี่เป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นที่อเมริกา ฉันคิดว่า jeongyeon คงสบายใจมากๆที่จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่นี่ เพราะว่าจะไม่มีใครนั้นมาพูดถึงเรื่องน้ำหนักของเธอหรือว่ารูปร่างของเธอที่ต่างไปจากแต่ก่อน ดีใจจริงๆที่ jeongyeon จะได้ขึ้นไปสนุกกับเพื่อนๆบนเวที และนอกจากคอมเมนต์เหล่านี้นะครับก็ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลยที่ออกมาแสดงความยินดีกับ jeongyeon กับการเดินทางครั้งนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างจริงจังนะครับว่า jeongyeon นั้นจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ร่วมกับเพื่อนๆหรือเปล่า หรือว่าจะขึ้นไปแจมในบาง stage เท่านั้นเองนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับการเดินทางครั้งนี้ครบ 9 คนของ TWICE เนี่ยก็ทำให้แฟนๆนั้นใจชื้นขึ้นมาแล้วนะครับว่า jeongyeon นั้นมีสุขภาพร่างกายเนี่ยที่ใกล้จะกลับมาสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายรวมไปถึงสุขภาพทางจิตใจของเธอนะครับยังไงก็หวังว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้ของ TWICE นะครับ jeongyeon นั้นจะได้เข้าร่วมและก็จะได้ขึ้นไปโชว์บนเวทีร่วมกันกับเพื่อนๆตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับแต่เราก็อยากให้ jeongyeon นั้นรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย อย่าหักโหมให้มากนะครับ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยค่อนข้างจะเป็นห่วง jeongyeon มากๆเลยในตอนนี้ ซึ่งการเดินทางของ TWICE ในครั้งนี้นะครับก็เดินทางไปเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับการจัดคอนเสิร์ต World Tour ของพวกเธอนะครับที่ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันจัดคอนเสิร์ตขึ้นมามากๆแล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ TWICE นะครับก็จะเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15-16 นะครับเดือนกุมภาพันธ์ในลอสแองเจลิสนะครับแล้วก็จะมีรอบต่อไปในที่โอ๊กแลนด์ฟอร์ตเวิร์ธแอตแลนตาและเบลมอนต์พาร์คนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้มีการไป World Tour ต่อที่ประเทศญี่ปุ่นในเดือนเมษายนนี้ด้วยเรียกได้ว่าการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ของ TWICE นะครับก็ไปหลายพื้นที่มากๆเลย เป็นการเดินทางไปแจกจ่ายความน่ารักความสดใสความสุขความสนุกสนานเนี่ยให้แฟนๆเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ TWICE นะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เห็น TWICE เดินทางครั้งนี้ครบ 9 คนอีกครั้งก็มาแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับรวมไปถึงมาร่วมให้กำลังใจสมาชิกทุกคนใน TWICE กับการจัด World Tour ครั้งนี้ของพวกเธอกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ OMK KPOP ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตามกด Subscribe OMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-POP หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ TWICE เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟัง รวมไปถึงมาชวนทุกคนพูดคุยเมาท์มอยกันแบบนี้อีกก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ